เรื่องเล่าที่หายไป ตำนานวันจักรี วันพลิกแผ่นดินไทย เมืองหลวงไทยถูกเผาวอด ราชธานีแตก ศัตรูเหยียบถึงในวัด คนไทยไร้ผู้นำ ปีพุทธศักราช 2325 หลังกรุงศรีอยุธยาล่ม เมืองหลวงย้ายมาธนบุรี แต่ไม่ทันไร แผ่นดินก็สั่นคลอนอีกครั้ง ภายในราชสำนักเริ่มวุ่นวาย และตอนนั้นคนไทยกำลังจะสูญเสียชาติไปอีกรอบ แต่แล้วชายคนหนึ่งก็ลุกขึ้น ผู้เคยเป็นมือขวาของพระเจ้าตาก ผู้บัญชาการรบที่ไม่เคยแพ้ใคร เขาชื่อว่าเจ้าพระยาจักรี ทหารทั่วแผ่นดินพากันโค้งหัวลงและยกย่องให้เขาขึ้นครองราชย์ในนามของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ราชวงศ์จักรีเริ่มต้นขึ้นณวันนั้น แล้วเกิดอะไรต่อ เมืองหลวงถูกย้ายจากฝั่งธนบุรีข้ามมาสู่แม่น้ำฝั่งพระนคร กรุงเทพถูกสร้างขึ้น วัดพระแก้ว วังหลวง และระบบการปกครองใหม่ๆถือกำเนิด วันนี้เองจึงกลายเป็นวันจักรี วันที่เรารอดพ้นจากความวุ่นวาย และได้เริ่มต้นประเทศใหม่อย่างแท้จริง ถ้าวันนั้นไม่มีพระองค์ วันนี้อาจไม่มีคำว่าประเทศไทยก็ได้ แล้วเพื่อนๆ มีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์เพื่อมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ